รายงานผลบั้งไฟบ้านเหล่ามะเขียว วันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567 เริ่มกันด้วย ฟ้าใหม่สีลม 305 วินาที แดงวีโก้ 265 วินาที นครฟ้าหวน 360 วินาที ก้องฟ้า 365 วินาที แกแดเบิกฟ้าบวกสองพี่น้อง 370 วินาที ชัยการยางบวกเก่งเจริญ 408 วินาที นครหนองไฮ 260 วินาที ทำยุ่น 370 วินาที เทพธิดาพร 250 วินาที วังสันติสุข 420 วินาที เพชรโนนสูง 215 วินาที โกวิทเบิกฟ้า 405 วินาที ท้าวผาแดง 185 วินาที ซุปเปอร์เฮง 88 350 วินาที อ.เฉลิมพล 340 วินาที ปิยะสุดขอบฟ้า 373 วินาที เทพสมพร 400 วินาที เพชรบ้านทุ่ง 270 วินาที แอดเทวดา 300 วินาที โกแก่ 417 วินาที ส.ราชวงศ์ 400 วินาที หนองหมวย 468 วินาที สามเทพ 415 วินาที ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย 55 วินาที กุหลาบขาว 423 วินาที ลูกชายภูน้อย 235 วินาที ฟิวเจริญ 370 วินาที ชัยเจริญ 410 วินาที ก้าวโพธิ์แดง 360 วินาที